ประกาศผลบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหกห้า ผ่านไม่ผ่านต้องทำอย่างไร ยื่นอุทธรณ์ช่องทางไหน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พี เอ็น Smile นะคะ กระทรวงการคลังประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านไม่ผ่านต้องทำอย่างไรบ้าง กรณีไม่ผ่านขอยื่นอุทธรณ์ได้ช่องทางไหน ก่อนเข้าไปฟังรายละเอียดฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตามที่กระทรวงการคลังได้ส่งข้อมูลผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกห้า ที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ได้ประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกหก นั้น สำหรับผู้ลงทะเบียนสามารถเข้าระบบเพื่อตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านไม่ผ่านได้ สาม ช่องทางดังนี้คือ หนึ่ง ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านไม่ผ่าน ได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเว็บไซต์กระทรวงการคลัง สอง ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานได้แก่ หนึ่ง สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สอง ที่ธนาคารออมสิน สาม ที่ธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชน สี่ ที่สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ สังกัดกรมบัญชีกลาง ห้า ที่ว่าการอำเภอ หก ที่สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต เจ็ด ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา อำเภอเมืองพัทยา ตามวันและเวลาการทำการของแต่ละหน่วยงาน สำหรับการตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของหน่วยงานรับลงทะเบียนแต่ละแห่ง สาม โทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และคอลเซ็นเตอร์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตามเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ สำหรับการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กรณีผ่าน สามารถเริ่มการยืนยันตัวตนผ่าน อี เค วาย ซี และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อรับสิทธิสวัสดิการโดยผูกกับธนาคารใดก็ได้ โดยยืนยันตัวตนผ่านช่องทางคือ หนึ่ง ที่ธนาคารกรุงไทย สอง ที่ธนาคารออมสิน สาม ที่ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นะคะ ซึ่งจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนด้วย ณ ธนาคารดังกล่าว ตามวันและเวลาทำการของแต่ละธนาคาร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไป โดยเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเว็บไซต์กระทรวงการคลัง ในวันถัดไป หรือติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน หรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก จะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จ ภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก โดยหากยืนยันตัวตนหลังวันดังกล่าว จะได้ใช้สิทธิ์ตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ กรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ด้วยตนเอง ก็สามารถให้ผู้รับมอบอำนาจ หรือผู้พิทักษ์ หรือผู้อนุบาล จัดเตรียมเอกสารเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ดังนี้คือ หนึ่ง บัตรประชาชนผู้รับมอบอำนาจ ผู้พิทักษ์ หรือผู้อนุบาล สอง บัตรประชาชนผู้มอบอำนาจ คือผู้ได้รับสิทธิ์ สาม หนังสือมอบอำนาจ พร้อมลงลายมือชื่อผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจ กรณีไม่ผ่านนะคะ ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกหก ผ่านสองช่องทาง ได้แก่ หนึ่ง ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเอง ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเว็บไซต์กระทรวงการคลัง ได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม ของทุกวัน และติดตามผลการอุทธรณ์ได้ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก สอง ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน ได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธกส สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ โดยสำหรับผู้ที่สงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง โทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ ณ เวลาทำการ แปดโมงครึ่ง ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ สาม ห้า ศูนย์ สอง สาม ห้า ศูนย์ สาม สาม ห้า ศูนย์ หก สาม ห้า สาม หก สาม ห้า สี่ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด หรือโทร ศูนย์ แปด ห้ แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ณ เวลาทำการ แปดโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น และที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ณ เวลาทำการ แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ